ทางด้านของกรมการขนส่งทางบกครับมี1แคมเปญที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับชื่อโครงการเป็นการเช็คก่อนจะช้าไปมี3เช็คด้วยกันนะครับทั้งเช็ครถเช็คทางแล้วก็เช็คคนย้ำแนวคิดครับในการเตรียมความพร้อมก่อนที่คุณผู้ชมจะเดินทางไปฉลองปีใหม่นะครับต้องปลอดภัยมุ่งเป็นการวางรากฐานเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญเรื่องการใช้รถใช้ถนนตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมครับ
ค่ะ โดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะคะได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกด้านความปลอดภัยทางถนนต้อนรับเทศกาลปีใหม่ 2569 เปิดตัวสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ภายใต้แนวคิดเช็คก่อนจะช้าไปเช็ครถเช็คทางเช็คคนเพื่อเสริมสร้างความพร้อมของผู้ใช้รถใช้ถนนยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทางอย่างรอบด้านทั้งรถโดยสารสาธารณะรถบรรทุกและประชาชนทั่วไปสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมที่เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเร่งยกระดับคุณภาพชีวิตด้านความปลอดภัยของประชาชนลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างยั่งยืนและสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในทุกช่วงเวลาค่ะ
โดยทางด้านของนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์ครับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยครับว่าทางด้านของกรมการขนส่งทางบกสนองนโยบายของกระทรวงคมนาคมดำเนินการครับทั้งในเรื่องของการผลิตและเผยแพร่สื่อรณรงค์ชุดใหม่ชื่อชุดว่าเช็คก่อนจะช้าไปทั้งเช็ครถเช็คทางและก็เช็คคนผ่านโทรทัศน์ควบคู่ไปกับสื่อออนไลน์หลากหลายรูปแบบครับเพื่อที่จะสื่อสารให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางโดยเนื้อหาของสื่อรณรงค์สะท้อนแนวคิดเชิงพฤติกรรมครับที่จะเข้าใจง่ายและก็เข้าถึงผู้ใช้รถทุกกลุ่มทั้งในส่วนของการตรวจความพร้อมของยานพาหนะนี่คือการเช็ครถการวางแผนเส้นทางอย่างปลอดภัยนี่คือการเช็คทางและก็การมีสติพักผ่อนเพียงพอปฏิบัติตามกฎหมายจราจรเช็คคนตอกย้ำความรับผิดชอบร่วมกันของทุกภาคส่วนครับเพื่อลดความเสี่ยงอุบัติเหตุทางถนนสอดคล้องกับแผนอำนวยความสะดวกและก็เรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ทางด้านของกรมการขนส่งทางบกครับมีการกำกับดูแลเรื่องของการให้บริการรถโดยสารสาธารณะอย่างเข้มข้นครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือการตรวจสภาพรถโดยสารก่อนให้บริการติดตามควบคุมพฤติกรรมพนักงานขับรถผ่านระบบ GPS ครับแล้วก็มีการตรวจจับความเร็วและชั่วโมงการขับรถการตรวจความพร้อมของพนักงานขับรถในสถานีขนส่งการกำกับผู้ประกอบการให้รักษามาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดรวมถึงการสนับสนุนประชาชนที่ใช้รถส่วนบุคคลให้ตรวจสอบสภาพรถณจุดบริการครับ
ใช่ค่ะก็สามารถที่จะมา ตรวจสภาพรถที่จุดบริการได้นะคะ
อืม
ตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยทั่วประเทศ
ค่ะ
ภายใต้ความร่วมมือของกรมการขนส่งทางบก และภาคีเครือข่ายภาคเอกชน รวมถึงจุดบริการร่วมอาชีวะขนส่งอาสาช่วยประชาชนเทศกาลปีใหม่ 2569 ภายใต้ความร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ยังกล่าวเน้นย้ำค่ะ ว่าการสร้างความปลอดภัยทางถนนเป็นภารกิจต่อเนื่อง ซึ่งทางกรมการขนส่งทางบก พร้อมเร่งขับเคลื่อนมาตรการกำกับดูแล ควบคุมการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน เห็นความสำคัญของการเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางและการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด โดยได้ขยายช่องทางการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ค่ะ เพื่อให้เข้าถึงประชาชนในวงกว้าง ทั้งการให้ความรู้ในการเช็ครถก่อนเดินทาง อินโฟกราฟิกคำแนะนำด้านความปลอดภัย ตลอดจนกิจกรรม การสร้างการมีส่วนร่วมในช่องทางออนไลน์ เพื่อกระตุ้นให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน มีส่วนร่วมในการสร้างสังคมปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะโดยกรมการขนส่งทางบกก็ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมเดินทางที่ปลอดภัย สามารถที่จะติดตามรับชมสื่อรณรงค์ภายใต้แคมเปญดังกล่าวนะคะ ผ่านทางสื่อโทรทัศน์ หรือว่าสื่อออนไลน์ที่ขับขี่ปลอดภัย by DLT ที่เว็บไซต์ www.safedrivedlt.com แล้วก็ยังมี Facebook YouTube TikTok Line Official แล้วก็
อืม
X ด้วยนะคะ มาร่วมกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนเริ่มต้นจากการเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทาง
อืม
และส่งต่อความปลอดภัยให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ช่วยเสริมเกราะความปลอดภัยให้กับผู้เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการขยายผลไปสู่การสร้างพฤติกรรม
อืม
ความปลอดภัยในระยะยาว ที่จะทำให้การลดอุบัติเหตุและการสูญเสียบนท้องถนนลดลงอย่างยั่งยืนสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงคมนาคมค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วย้ำเลยนะครับว่ากรมการขนส่งทางบกก็เดินหน้ารณรงค์แคมเปญเดินทางไปฉลองปีใหม่ด้วยความปลอดภัยนะครับ